สวัสดีจ้า วันนี้ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พาทัวร์สไตล์ดูน่า วันนี้ก็เอา <laughs> พามาทำกับข้าว นี่หมักหมู แล้วก็ ปั้นเป็นวันนี้ทำเป็นแซนด์วิชนะทุกคน อืม เดี๋ยวเปิดแก๊สก่อน เนาะ ทำไมอ่ะ อย่าบอกนะว่าแก๊สอย่าบอกนะว่าแก๊สไม่มี เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ มาแล้ว นี่ ผักที่เราจะกินด้วย ที่จะใส่แซนด์วิช นี่ มี ผักสลัด พริก พริกหวาน อืม พริกหวาน แล้วก็ หอม หอมใหญ่ แล้วก็ มะเขือเทศ แล้วก็แตง บางๆ หั่นบางๆ นะ อืม ก็ตกแต่งด้วยส้ม ให้มันดู น่ากินเฉยๆแหละทุกคน อืม ทำแซนด์วิชกินแล้วก็ขนมปัง เดี๋ยวขนมปังเราก็มาเอามาย่างนี้ อืม คืออะไรอ่ะ เดี๋ยวไปถามอ้ายแป๊บหนึ่ง <laughs> ว่าทำไมแก๊สมันถึง ดูเหมือนไม่ติด แป๊บหนึ่งนะ เราจะใส่พิมพ์นี้นะทุกคน แล้วก็เอาหมู เอาเนื้อใส่ เราจะทำกี่ก้อน แล้วก็ใส่เนื้ออย่างนี้ นี่ เป็นอย่างนี้ เราก็ใส่อย่างนี้เลย ที่มันไอ้นี่อยู่ข้างๆก็เอาออกมันนิดหน่อย ใช่อะไรหรอก ก็อยากให้มันแบบ ไม่ออกอีก นี่ก็จะได้แผ่นอย่างนี้แล้วทุกคน นี่แหละ อืม ก็ได้แผ่นอย่างนี้ ก็จะได้เป็นแซนด์วิช ที่จริงต้องแน่นกว่านี้นะทุกคน พาทัวร์ทำไม่แน่นเอง เดี๋ยวก่อน มันเยอะเกินไป หนาเกินไปด้วย เอาใหม่แล้วกันเนาะ หนาเกินไป หนาเกินไปก็ไม่ดีนะทุกคน มันจะไม่ค่อยสุกข้างใน ต้องแบบพอดีพอดี อืม เอาใหม่เอาใหม่ อันนี้เอาแบบไม่หนา อืม ต้องใช้แรงนิดนึง อันนี้ไม่ตัดออกนะข้างๆไม่ตัดออก ตัดออกนิดนึง ต้องใส่แก๊สไม่หมดหรือเปล่าไม่รู้นะ อืม ถ้าแก๊สหมดเราอาจจะไปทอดข้างใน อันนี้คือไม่เอาแล้วนะ เพราะว่ามันหนาเกิน มีการไม่เอาอีก มันหนาเกิน อืม เราไปทอดไอ้นี่ก็ได้ เราไม่อบอะไรอย่างเงี้ย เราไปทอดเอาก็ได้ อืม ทอดเป็นกระทะอีก อีก เป็นแก๊สอะ ไปทอดเอา เราไม่ ไม่ย่างอะ ทอดเอาก็อร่อยอีกแบบหนึ่งเหมือนกันน่ะ น่าจะแก๊สหมดแหละทุกคน อืม อืม นี่ อืม เราต้องให้มันแนบนิด แนบชิดขนาดนี้เลยนะ มันจะได้แบบนิ่ม นิ่มๆ มันจะได้แบบแข็งๆ ไม่ออกอีก โอเค โอเค จะทำประมาณสี่ก้อน เดี๋ยวอายมาแล้ว เดี๋ยวแป๊บหนึ่งรอดูอายก่อนว่ามีแก๊สไหม แก๊สได้แล้วทุกคน แล้วเราปั้นเสร็จแล้ว เอา อืม <laughs> ใช้พลังงานเยอะไปหน่อย มีขนมปังสี่อัน นกก็ เอ้ย อ๋อ อันนี้ไม่ได้เป็น อันนี้มันน้อยไป <laughs> ขอปั้นเอาแล้วกัน อย่างนี้ก็ได้เหรอ <laughs> นี่ ขอเป็นก้อนแบบนี้แล้วกัน อืม นี่ ล้างแล้วนะจ้ามือนี่ นี่สวย แล้วเราก็ได้ ติ้ง อืม เดี๋ยวเวลาถึงเวลาย่างเดี๋ยวค่อยมาย่าง แต่คิดว่ามันน่าจะติดเดี๋ยวจะเอาเกลือมาทา แล้วก็จะเอาแป้งมาทามันด้วย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ไปขัดนี่ก่อนนะ มันแดงเกินไป อ่า พอได้อันนี้มาแล้วใช่ไหม แล้วก็โรยแป้ง แป้งกับพริกไทย อ๋อ ที่สำคัญลืม ลืมอะไรรู้ไหม ลืมขนมปังมาย่างด้วย อืม แล้วก็กลับ เออ ลืม ลืมเกลือ อืม แป้งกับพริกไทยหน่อยหนึ่งนะ แล้วก็เกลือ ที่จริงเราปรุงรสอร่อยแล้วแหละ เราทำแบบรสชาติของไทยๆ เราไม่ได้ทำแบบรสชาติของฝรั่ง เกลือ แล้วเราก็กลับมัน คิดว่ามันคงติดกระทะเอติดแน่ๆนอนทุกคน เดี๋ยวดูไปดูนะว่าผลมันจะออกมายังไง <laughs> คิดว่ามันจะติดแน่เลย อ่า เราก็กลับมาอีกด้านหนึ่ง ด้านหนึ่งนะ แล้วก็แป้ง คุณเอ๋ยจะไม่ได้ใส่แป้งนะ แต่พาทัวร์จะใส่พริกไทยกับแป้ง เพราะว่าเดี๋ยวมันจะแตกจากกัน กลัวมันแตกจากกัน เกลือ โรยไปเลยเกลือ อืม เสร็จแล้วนะทุกคน เดี๋ยวไปเอาขนมปังมา มาแล้ว นี่ขนมปัง อ้ายมาถึงให้อีก อีกคลานุ
Nej. Jeg skal have mere.
บ่มั้ง
Stop med at ryge.
ยังไม่พร้อม อืม มาจ้าทุกคน ชุบมนุษย์นะ
Cirka to minutter.
เว้น อม นาย
Nej, det her skal, det skal åbne. Du kan godt se, jeg har meget mere varme på,
อืม
end jeg plejer.
โอ้เที่ยงโป๊ะไปได้เลยครับ
Brød, de skal ikke på endnu.
อ้าวเหรออ๋อ
De skal kun have to minutter i alt.
ชูมนุษย์
I alt. Au, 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 au. Varmt! Sådan.
เว้นเตอ
Ja. Når du vender dem der,
อืม
du putter brød på samtidig.
เดี๋ยวแค่นุ สี่ชิ้นพอทุกคน ไปดูกันเลย มันเป็นจังได นี่ To minutter.
Ja. De har ikke fået et minut endnu. Vente. Det er fra is. Ja.
เดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคนเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
Nej, du skal bruge den der. Se her. Ja, stille og roligt, og så vend.
โอ้
Kan du se?
เยอะเนี่ย เกือบไม่ได้แล้วทุกคน ไม่ได้ไหม้ไม่ไหม้นะ อืม เกือบไหม้
Så vende brød, ja.
อืม อืม โอ้ยร้อนนะทุกคนไม่ใช่ดีๆนะเนี่ยอืม อืมง่ายก็จริง ง่ายก็จริงแต่ร้อนค่ะ ร้อนมากเลยทุกคนดู อืม ใกล้แล้ว เป็นไงน่ากินไหมน่ากินไหม น่ากินไหมแต่ร้อนนะคะทุกคน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวแป๊บหนึ่งได้กินแล้ว เดี๋ยวซ้ำแต่ชุไม่รู้ตัวที่ซ้ำ
Og så færdig. Vi skal bare have fire minutter i alt. Så.
อาหารเราก็ใกล้เสร็จแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเราก็ได้กินแล้วนี่ อืมเดี๋ยวเราก็จะจัดใส่จานแล้วเราก็จะกินกันนะคะทุกคนอืม ก็ไม่มีอะไรมากอืมอันนี้ก็คือผัก อืม ที่เราจะกินร่วมนี่ อืม ยังไงก็ขอบคุณนะคะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พาทัวร์ด้วยนะอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของพาทัวร์พาทัวร์ก็จะมีไลฟ์สด ในระหว่างสองทุ่มครึ่งทุกวัน ถ้าทุกวันถ้ามีเป็นเวลาอื่นหรือไม่ก็เป็นเวลาเสาร์อาทิตย์ก็จะเป็นเวลาอื่น ให้มาดูทีนี้เดี๋ยวเราก็จะได้กินกันแล้วทุกคน วันนี้เมนูเซนด์วิชอืมเซนด์วิชแฮมเบอร์เกอร์เออแฮมเบอร์เกอร์ไม่ใช่แซนด์วิชแฮมเบอร์เกอร์พูดผิดเดี๋ยวมีคนมาทักท้วงอีกก็พูดผิดอีกอืมยังไงก็ให้ทุกคนมากินด้วยกันนะ เอฟ ซี ของพาทัวร์ทุกคนเลยอืมไม่ว่าจะเป็นที่ไหนนี่เลยน้ำปังกินสี่กินอยู่สามคนแต่ทำไปสี่อืมคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะเจอกันคลิปใหม่นะคะบ๊ายบาย